อัปเดตเงินสวัสดิการแห่งรัฐวันที่หนึ่งกันยายนวันนี้มีใครได้เท่าไหร่กันบ้างได้เพิ่มจริงไหมหรือไม่ได้เพิ่มพร้อมสิทธิพิเศษสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนดูให้จบนะคะสวัสดีทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะมารวมสิทธิสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะเลยนะคะครอบคลุมทุกสิทธิ์แน่นอนนะคะในเดือนกันยายนค่ะหลายๆคนบอกว่าได้เพิ่มนะคะหลายคนก็บอกว่าไม่ได้เพิ่มนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันแบบชัดๆไปเลยนะคะมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าสรุปแล้วได้เพิ่มหรือไม่ได้เพิ่มนะคะในวันนี้นะคะวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนนะคะมีเงินนะคะสิทธิประโยชน์สามรายการด้วยกันนะคะสิทธิที่หนึ่งนะคะจะเป็นวงเงินค่าโดยสารรถสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ได้กันทุกเดือนรู้หรือไม่นะคะใครรู้แล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือใครไม่เคยรู้เลยนะคะว่าเรามีสิทธิ์ค่าโดยสารเจ็ดร้อยห้าสิบบาทบอกกันหน่อยนะคะตรงนี้นะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็ไม่สามารถสะสมได้ด้วยนะคะหมดเดือนก็ตัดไปเลยแล้วขึ้นเดือนใหม่โดยรถที่เราจะโดยสารได้นะคะก็คือรถองค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่ารถเมล์ขสมกนะคะรถบริษัทขนส่งจำกัดรถทัวร์บขสรถทัวร์เก้าเก้านะคะรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล นะคะแล้วก็รถไฟตรงนี้ใช้ได้เท่านี้ก่อนนะคะและในวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะก็จะมีการขยายสิทธิ์ไปใช้รถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนสองแถวรับจ้างนะคะเรือโดยสารสาธารณะรวมไปถึงรถเอกชนร่วมบขสและก็รถเอกชนที่จะเข้าร่วมโครงการตามมาอีกนะคะแล้วก็ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนดังนั้นก็จะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรนะคะก็ไปสอบถามกันได้ว่ารับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไหมนะคะรอบนี้เนี่ยให้การบริการอย่างทั่วถึงนะคะทั้งกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดเลยนะคะวงเงินที่สองนะคะเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนั่นเองนะคะกดเป็นเงินสดไม่ได้สะสมไม่ได้เช่นเดียวกันใช้สิทธิ์กับร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการและหลายคนไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้นะคะที่บ้านเกดเองก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะใครได้ใช้กันบ้างมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันไว้หน่อยนะคะและวงเงินที่สามนะคะเป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทนะคะตรงนี้ไม่ได้เพิ่มสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เป็นประจำใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกับร้านที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะแต่จะมีกลุ่มที่ได้เพิ่มจริงๆนะคะเป็นข้อมูลจริงนะคะก็คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบอุทธรณ์และเพิ่งยืนยันตัวตนสำเร็จในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบหก สิงหาคมเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้าย้อนหลังของเดือนเมษายนจนถึงสิงหาคมนะคะ ห้า เดือนเดือนละสามร้อยรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะรับย้อนหลัง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเมื่อรวมวงเงินสำหรับเดือนกันยายนอีกสามร้อยในกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้า หนึ่งพันแปดร้อย บาทในวันนี้นะคะ กลุ่มเดียวเท่านั้น ส่วนใครที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วไม่ได้เพิ่มนะคะต่อมานะคะ วันที่ สิบแปด กันยายนรับไปเลย สอง สิทธิ์ สิทธิ์นี้ลงทะเบียนครั้งเดียวไม่ต้องทำอะไรนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนรับการช่วยเหลือส่วนลดค่าน้ำค่าไฟไว้นะคะ ใช้น้ำใช้ไฟตามเกณฑ์นะคะ ส่วนลดมาในบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ หักมาให้เรียบร้อย ค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ เป็นประปาหมู่บ้าน อบต.หรือประปาเทศบาล กลุ่มนี้หมดสิทธิ์เลยนะคะ ส่วนค่าไฟก็ สามร้อยสิบห้า บาท อย่าลืมค่ะ ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ก็ไปลงทะเบียนกันได้ที่สำนักงานประปาไฟฟ้าใกล้บ้านได้เลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ยี่สิบ กันยายน มีเงินโอน หนึ่ง รายการ เฉพาะกลุ่มผู้พิการนะคะ ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาท เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ไว้หรือใครนะคะที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์แต่ว่ารับเบี้ยยังชีพประจำเดือนผ่านบัญชีธนาคารเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นเลยนะคะ และพิเศษนอกเหนือจากนี้ค่ะ ยังไม่มีกำหนดวันแต่ว่าเข้าแน่นอนนะคะ เดือนกันยายนนี้ก็ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะจำนวนเงิน หกร้อย บาทในเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ยังไม่มีกำหนดวันค่ะทุกคนใครอยากรู้กำหนดวันกดติดตามกันไว้เลยนะคะ เงินส่วนนี้จะเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชน ใครผูกพร้อมเพย์ทันนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะได้รับเงินรอบแรกพร้อมๆกันเลย ส่วนใครที่ทำไม่ทันนะคะ หรือเป็นผู้สูงอายุที่จะต้องโอนโอนเงินเข้าบัญชีผู้ดูแลนะคะดำเนินการไม่ทันในเดือนสิงหาคมเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะมีรอบเก็บตกนะคะในรอบถัดไป ดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ไปทำไว้เลยนะคะ รอรับเงินน่าจะเป็นรอบเก็บตกกันนะคะ เงินตรงนี้นะคะได้รับกันครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นเป็นเงินสงเคราะห์ที่ให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนนะคะ เดือนละ หนึ่งร้อยหก เดือนก็ หกร้อย บาทโอนรวดเดียวในเดือนกันยายนนี้เลยนะคะ คลิปนี้เกดรวบรวมให้แล้วนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐควรมีอะไรเพิ่มเติม มาแชร์ให้กับผู้ติดตามของเราได้อ่านกันได้นะคะ และถ้าไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์ใหม่ๆ จากรัฐบาลใหม่นะคะ จะแจกเพิ่มเติมได้ตอนไหนอย่างไรนะคะ กดติดตามเกตไว้ได้เลย อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำค่ะ และฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมนะคะ กดแชร์ได้เลยนะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ